ใครที่กำลังมองหาแก้วเก็บความเย็นความร้อนเนี่ยหนิงแนะนำตะกร้านี้เลยค่ะ เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นของ QCOOL นะ ลายน่ารักมากค่ะทุกคนแล้วก็คุณภาพเขาดีมากๆเลยนะ เพื่อนๆดู คือตอนแรกเนี่ยหนิงกดสั่งมาเนี่ยกดสั่งมาผิดสีนะคะทุกคนหนิงจะสั่งเป็นสีครีมเนาะหนิงเนี่ยไปกดผิดนะคะ เป็นสีชมพูแต่ดูคือแบบน่ารักมากค่ะทุกคนเนี่ยเพื่อนๆดูคือลายน่ารักมากใครที่กำลังมองหาแก้วเก็บความเย็นเนี่ยหนิงแนะนำเลยใส่ความร้อนความเย็นชากาแฟก็คือได้หมด ยิ่งถ้าใครนะที่ชอบดื่มชาเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะเลยเพราะว่าเขามีที่กรองชามาให้ด้วยนะคะ ทุกคนใช้ดีมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญตัวล็อกของเขาเนี่ยไม่กองแก๊งนะคะ ทุกคนคือไม่หกนะไม่หกเลอะเทอะนะแล้วก็ฝาของเขาเนี่ยจะมีหลอดดูดในตัวนะคะ ทุกคน ได้ทั้งแบบดูดแล้วก็แบบดื่มได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือยกดื่มได้เลย ใครนะที่สนใจแก้วน้ำเก็บความเย็นของ QCOOL นะคะ ทุกคนหนิงแนะนำเลยใครนะคะที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยบางทีเราแบบพักเที่ยงเราแบบอยากจะหิ้วกระบอกน้ำแบบสวยๆลายน่ารักน่ารักไปกินข้าวที่ร้านป้าหนิงแนะนำเลยแก้วน้ำเก็บความเย็นของ QCOOL ก็คือน่ารักไม่ไหวนะคะ ทุกคนคือมันมุ้งมิ้งมากใครนะคะ ที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวหนิงแชร์พิกัดไว้ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ